ในยุคนี้มีตำนานหลายฉบับได้กล่าวเล่าต่อมาเป็นคัมภีร์ใบลาน ได้เล่าถึงตำนานเมืองลี้โดยมีเรื่องราวโดยสรุปดังนี้ ครั้งหลังพุทธกาลณเขตเมืองโกสัมพีนครนับเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จสู่นิพพานไปแล้วล่วงมาประมาณปีห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยมีนครวิเทหะและแว่นแคว้นยูนานที่เป็นสองอาณาจักรใหญ่ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ไทย เดิมก็ถูกชาวจีนฮ่อรุกรานทำให้ชาวโยนกต้องออกพยพละทิ้งถิ่นฐานบ้านเดิมมาตั้งอยู่ที่สิบสองปันนาหรือสิบสองจูไทย ขณะที่ชาวโยนกถอยกันมานั้น ได้แตกกระจายเป็นพวกเป็นก๊กเป็นเหล่าหลายกลุ่ม และกลุ่มหนึ่ง รวมตัวกันก่อตั้งที่เมืองหลวงพระบาง ซึ่งบรรพบุรุษเป็นชาวไทยโยนกได้สืบสายปกครองกันมาจนถึงสมัยของเจ้าคัมภีระซึ่งตำนานกล่าวไว้ว่าเป็นพระบิดาของพระนางจามรีซึ่งเป็นพระธิดาองค์เดียวที่ทรงสิริโฉมงดงามเป็นอย่างยิ่ง จนเป็นที่หมายปองของพวกจีนฮ่อ จึงได้รวบรวมกองทัพยกมารุกรานที่เมืองหลวงพระบาง ในที่สุดเจ้าคัมภีระผู้ครองนครเห็นว่าน่าจะรักษาเมืองเอาไว้ไม่ได้ จึงให้พระธิดาคือเจ้านางจามรีพร้อมด้วยข้าราชบริพารส่วนหนึ่งอันประกอบด้วย เจ้าพันทหารมหาดเล็กคนสนิทนำของมีค่ากำลังไพร่พลและผู้คนบริวารชายหญิงหนีจากเมืองหลวงพระบางเดินผ่านป่าเขาลำเนาไพรมาเป็นลำดับผ่านเมืองต่างๆเช่น เมืองเชียงรุ้งเชียงตุงเชียงแสนฝางเชียงดาวพระนางจามรีได้เดินผ่านที่ต่างๆอีกมากมายซึ่งตำนานได้กล่าวถึงการสร้างหมู่บ้านในชื่อลักษณะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่น บ้านดอยหล่อดอยอีหุย บ้านพวงคำเป็นต้น เมื่อมาถึงเขตดินแดนแห่งนี้พระนางจึงตั้งสัตยาอธิษฐานต่อพญาช้างพวงคำซึ่งเป็นช้างคู่บุญบารมีของพระนางจามรีว่าขณะนี้ได้เดินทางรอนแรมมาจากหลวงพระบางได้แรมปีแล้ว หากมีบุญญาบารมีที่จะตั้งเมืองใหม่ก็ขอให้พญาช้างนำพาขบวนเสด็จเดินทางต่อไป จึงได้นำทางขึ้นดอยมาทางทิศตะวันตกของแม่น้ำลี้มาระยะหนึ่ง ก็มองเห็นเป็นแนวต้นไม้ไผ่ที่เรียงรายอยู่บนดอยนั้นพญาช้างพวงคำ ได้เดินไปยังจอมปลวกใหญ่ บนจอมปลวกนั้นมีหินสีขาวคล้ายกับไข่นกยุงอยู่บนนั้น เมื่อพญาช้างได้เห็นก็ส่งเสียงร้องกัมปนาทจากนั้นจึงเดินวนรอบจอมปลวกแล้วทรุดตัวลงยกงวงขึ้นทำการเคารพสถานที่ตรงนั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์แก่พระนางจามรีและข้าราชบริวารเป็นอย่างมาก พระนางเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเหมาะสมที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองต่อไป พระนางจามรี ได้ให้บริวารแผ้วถางทำความสะอาดบริเวณรอบๆจอมปลวกใหญ่นั้นและถือเอาจุดนั้นเป็นจุดสะดือเมืองแล้วให้พญาช้างเดินกำหนดบริเวณยึดเอาแนวที่พญาช้างเดินรอบๆเป็นเขตกำแพงเมือง จากนั้นสั่งให้ขุดคูเมืองสองชั้นขึ้น ให้รักษาแนวป่าไผ่ที่มีอยู่แล้วปรับเป็นแนวกำแพงไม้ไผ่ตามธรรมชาติแทนอิฐกำแพงให้ผู้คนข้างนอกมองเห็นเป็นแนวป่าไผ่หนาทึบ อยู่ข้างนอกมองเข้ามาจะไม่เห็นอะไรนอกจากป่าไผ่และแนวหมอกที่หนาทึบยิ่งฤดูหนาวยิ่งมืดมนเป็นเมืองที่ยากแก่การสังเกตของข้าศึกศัตรูพระนางจามรีจึงตั้งชื่อเมืองนี้ว่าเมืองหลีหรือเมืองลับลี้ และปกครองประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข พระนางจามรีทรงปกครองบ้านเมืองนครลับลี้มาจวบจนอายุได้ห้าสิบกว่าพรรษา จึงเสด็จสู่สวรรคต ตำนานกล่าวถึงเจ้าเมืองหลายองค์ซึ่งปกครองเมืองลับลี้อยู่อย่างสงบสุข จนถึงสมัยเจ้านิ้วเมืองงามปกครองมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดจนทำให้ข่าวความเจริญได้ร่ำลือไปถึงหูพญาเมืองใต้เมืองศรีสัชนาลัยกรุงสุโขทัย พญาเจ้าเมืองใต้ ได้ยกกำลังทหารจำนวนมากมาประชิดติดเขตนครลับลี้แต่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของนครลับลี้เป็นแนวป่าไผ่ขึ้นโดยรอบและมีกำแพงเมืองถึงสองชั้น มีประตูเพียงสองประตูที่ตั้งเมืองก็อยู่บนยอดเขาสลับซับซ้อนทำให้ข้าศึกตีเมืองลำบากดังนั้นพระยาเมืองใต้จึงออกอุบายใหม่ โดยสั่งทหารยิงธนูที่มีถุงเงินมัดติดอยู่ติดตามต้นไผ่รอบเมืองลับลี้และจึงสั่งให้กองทัพล่าถอยแล้วส่งสายลับสอดแนมแปลกปลอมปนเข้าไปค้าขายกับผู้คนเมืองลับลี้คอยให้พวกสายลับส่งข่าวความเคลื่อนไหวไปยังเมืองศรีสัชนาลัย เมื่อชาวเมืองตัดไม้ไผ่และพบถุงเงินติดอยู่ลูกธนูที่ติดตามต้นไผ่รอบเมือง จึงแย่งกันตัดต้นไผ่เพื่อเอาเงินติดธนูทำให้ต้นไผ่รอบเมืองลับลี้ถูกทำลายจนเกือบหมดสิ้นเมื่อความทราบถึงพญาเมืองใต้จึงยกกำลังออกมาตีพญาเมืองลี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่มีต้นไผ่เป็นกำแพงขวางกั้นพญาเมืองใต้แห่งเมืองศรีสัชนาลัย ก็สามารถตีเมืองลับลี้ได้โดยง่ายดาย และเผาเมืองกวาดต้อนเอาผู้คนไปยังเมืองศรีสัชนาลัยกรุงสุโขทัย เมืองลับลี้ที่เคยยิ่งใหญ่และรุ่งเรืองจึงกลายเป็นเมืองร้างนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา